เราต้องไปเร็วๆนะ เอมม่าจะตกแต่ง อ่า เกี่ยวกับ ต้อนรับวันชาตินะจ๊ะ ที่จริงต้องตกแต่งประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ก่อนวันชาติก็ได้แต่ว่า คือว่านั่นแหละยากตลอดจ้ะ วันนี้เอมม่าก็เลยจะได้เวลาตกแต่งแล้วนะอีหลาเนาะไป แต่เทียนนี่คิดว่าที่ได้ซื้อเพิ่มอยู่ เทียนนี่ เพราะว่ามันก็จุดเนาะจุดทุกปี ซื้อใหม่ แต่พวกผ้าพวกอะไรนี่มีแล้วล่ะ ไปแม่ไปหาตกแต่งไหม ไปไปหาเฮ็ด เลิกเรียนมาเมื่อกี้บ่ายโมงพอมันไปรับ ว้าว ชีสเยิ้มๆ อาหารเย็นให้คุณสาอันนี้ของพี่ออยเฮ็ดไว้เมื่อกี้คล้ายๆทาโก้นั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าใส่ขนมปังอีกแบบหนึ่งให้แม่มาก็มาอุ่น คุณสาว่าอาหารฮอดเวลาอาหารแรงแล้วท่านเธอบ่เฮ็ดฉันกินขนมปังก็ได้ว่าสักก็เลยว่าเธอสิเอา อ่าปอเปียะบ่ล่ะเออเอาอยู่สองอัน แต่ว่ากลัวคุณสาไม่อิ่มก็เลยให้สามอันจ้ะสามชิ้นไปเลยแล้วก็อันนี้จะโอ้ยชีสเยิ้มๆขอดูชีสด้วยนะโอ้ยพี่น้องพุ่นนะ อือหือคุณสากันเด้อ อือหือ อืม
Her må ta
ของพ่ออันเนี้ย
Det er nesten like dyrt som kjære kjærlighet, det.
นอนจ้า
อันนี้เป็น curry
บะแมนอันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนบะแมนเคอรี่ อันนี้อันนี้เป็นหยัง
ดีม
ตีนหยัง
เอ่อ chili
ตีนไก่บะแมนตีนชิลิง <laughs> แล้วก็ทำน้ำยาข้าวปุ้นกินมื้อนี้จ้าพี่น้องฝนตกเบิดมื้อบ่ได้ไปไส
อืม
สวนก็บ่ได้เฮ็ด
อืม
นะอ้อยนอนเบิดมื้อแม่นะ
อืม
อืมถั่วฝักยาวบ่มีแบบนี้แต่ไหนมีตัวถั่วงอก มีถั่วฝักยาวเอาอ้อยสิกินจ้ะวะ
Ja.
กะหล่ำกะหล่ำหั่นบ่ทันได้แล้ว บักแตง แล้วก็ ไข่ต้มขาดไม่ได้ก็ไข่ต้มจ้ะ เอามาเอาถ้วยน้อยเถอะคนสวย
อยากกินละ
แล้วก็ผักกาดดองผักกาดดองของเราเอาบ้านในล้างผักกาดดอง อืม I love you เอาบาท่าให้แม่นะ
หืม
อยากกับบาท่านะ
ไม่
บาท่ากับตีนน่ะแล้ว มากินนำกัน ต้มไข่สองหมาก บาทาเพียบ อืมแซ่บๆเออมีชะอมอยู่เหลือชะอมอยู่น้อยหนึ่ง เหลือชะอมมาจากบ้านน้องเหล็กนะเดี๋ยวเอาชะอมมาใส่ก่อน อืมวันนี้ไม่กินโชว์นะคะเพราะหิวข้าวแห้ง ถ้ามาจัดฉากกินโชว์มันจะโดนโอ้ยแม่มาบริจัดฉากอย่างหรอกจ้ะ <laughs> กินโลด ซิมก่อนเด้อ อืมแซ่บแซ่บกินข้าวแลงเสร็จพ่อลูกก็นอนรัดแรงก็เลยแอบถ่ายเอา นี่พี่ออยกำลังตี ตีแป้งกับนมทำเป็นขนมอันสวาแหละนะพี่น้องคล้ายๆแพนเค้กแต่ไม่ใช่แพนเค้กใส่เครื่องปรุงอะไรมั่งไม่รู้เด้อนี่เด้ออืมจักแมนอัน อ่าผงฟูอหย่างเนี้ยแหละแม่เอม่าไม่ได้ไม่ได้ดูด้วย อันนี้แม่เอม่าไม่เคยทำเลยนะจ๊ะก็คือเคยกินเคยซื้อกิน แต่ว่าไม่เคยทำพี่ออยก็ไม่เคยทำอ่า ไม่เคยทำแต่ว่าก็ดูเนี่ยเบิ่งใน YouTube นี่แหละ อันนี้บ่ออยเฮ็ดนั่น
Mm.
คือแพนเค้กนี่เนาะ
Mm.
แต่ว่าบ่แม่นมันเป็น
Svele.
Svele เป็นหยังคือมี svele røre โอ้ยวิธีทำ ขนมตัวนี้เนี่ยเขาจะชอบทำวันเกิด แล้วก็วันสำคัญวันชาติวันเกิด
แล้วมาแล้วก็เนาะมันน้อยนึง
แล้วก็วัน konfirmasjon เด็กสิบห้าปีนั่นแหละจ้ะพี่น้องอ่า
Nei.
อืม
แล้วก็วันชาตินี่เห็นไหมเมื่อกี้มันจะเขียนว่า
ไว้
russ russ นั่นแหละพี่ออยจะเฮ็ดไปนั่นแหละอ่าแล้วก็อยู่ที่เรือน่ะไอ้น้อยนั่นมักกินไอ้น้อยมันบอกว่าขนมสแวร์แดนนี่อยู่อยู่กับเรือเรือใหญ่ที่แบบว่าเอารถเอาคนข้ามฟากนะไหมพี่น้องไอ้น้อยมันมักซื้อ
หืม
แต่สำหรับแม่ไอ้ม่าน่ะ
ได้คันมีนมคือกันนมแบบที่อ้อยใส่นะ
มีก็กินไม่มีก็ไม่กินก็ได้นะไหมพี่น้อง ที่จริงน่ะเขาไม่ได้ใช้ใส่กระทะอย่างนี้เด้อคือ มันจะจะใส่กระทะใหญ่ๆกลมๆคล้ายๆแพแอคล้ายๆทำเครปเครปบ้านเฮาน่ะไหมพี่น้อง
เสียหยังเมืองไทยขนมเมืองไทย เดี๋ยวนี้แซ่บ
แต่ว่าพวกแม่ไอ้ม่าไม่เคยทำก็เลยไม่ได้ซื้อจากน้องออยก็เลยใส่กระทะนี้แทนได้
ก็เป็นกับpannekake. เขาเฮ็ดจั่งใด
ออยก็บ่ใส่กระทะน้อยอันหนึ่งแหมงาม
ไม่ แม่อยากใส่บ่
โอ้ มันนุ่ม ไปให้พ่อน่ะกินก้อนก็ได้เพราะว่ามันเป็นของหวาน
Jeg var ferdig, ja. Oi, bare
หน่อยก่อน Jeg spiser Anna nå. Her er ikke spiser ennå.
Å, se det, ja. Ja, smør skal jeg.
Vil ikke smør?
Nei, ikke
ออยพ่อ
Se her, tjukknakke.
เอาอย่าพ่อบ่ใส่เนยพ่อว่า
Skal se noen i barberer meg i morgen om vi går ned Går ned en halv kilo. Tror du ikke det?
อืม Tja. Sukker da? Nei.
Nei.
Litt. อืมไม่อย่างนั้นบัดนี้
Og så sånn.
อืม
Det her heter garnklabb. Det her.
กันคำ
Garnklabb.
ว่าผิดหนายสแวะละ
Ost. Ost heter garnklabb. Den var god.
Ja. Men boka anna man, sa hun.
Å ja.
Anna man, ikke som vi boka.
Anna melk, ja.
Ja.
Det skal være kulturmelk.
Hva heter det?
Kulturmelk skal det være.
Kulturmann. Og du prøver smøre inn stick da. Ja. Hun er Emma da.
Jeg vet ikke.
Soverom. Får opp min telefon.
Trenger ikke smør, vet du, på at det varme her har smelta.
Ja. Det var fin. นี่จ้ะ อันนี้ใส่เนย ใส่น้ำตาล อันนี้กินกับ อัน
Farlige greier.
<laughs> กินกับอัน กินกับซิ้นแต่เทยกับแยมบ่ได้เด้อจ้ะอันนี้ แต่ว่าขนมรังผึ้งนะเนาะขนมวัฟเฟิลก็กินได้อันนั้นนะบ่คือกันพี่น้อง อันนี้บ่แม่นแพนเค้กเด้อจ้ะขนมสแวแหละภาษานอร์เวย์น่ะ แต่ว่าแม่เอม่าว่าทำก็คล้ายๆแพนเค้กแต่เพียงแต่ว่าเขาใช้อีก ใช้อีก เอ่อขนม อีกนมนมอีกแบบนึงนะไหมพี่น้อง เนี่ยอันนี้เป็นขนมชนิดเดียวกันแม่เอม่าซื้อมานานแล้วก็จะใส่ชีสเห็นไหมชีสน้ำตาล แล้วก็ทาเนยแล้วก็ใส่น้ำตาลอะไรจ้ะอันเนี้ย แต่ของเขาจะกลมสวยเนาะเพราะว่าเขาทำขายเนาะจ้ะนั่นแหละนะใส่ชีสอันนี้จะให้ดูที่เอม่าตกแต่งวันชาติตอนกลางวันเนี่ย <laughs> ก็สิงามมาเด้เนาะพี่น้องเบิ่งนี่ก่อนมาเนี่ยไม่ให้ดูดอกข้างล่างมันรกนี่แล้วก็นี่จ้ะจะตกแต่งได้ประมาณนี้เลยมากนั่น ก็นี่ละ แล้วก็ที่ห้องครัวน้อยหนึ่งเป็นตกแต่ง ตกแต่งแล้วก็ขี้เกียจ นี่ละจ้ะ ถ่ายให้เบิ่ง แม่ไม่ช่วยเอมม่าเลยเพิ่นว่า <laughs> อัน เอมม่าเพิ่นเล่าว่าแม่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอมม่าไปแปรงฟันแล้ว แม่ก็ไปนอนกับเอมม่านะว่าซั่นก็เลยว่าไม่ไปเพราะว่าแม่มีอะไรที่ต้องทำเยอะ วันนี้ให้พ่อไปนอนกับหนูนะก็คือนอนเล่นคุยกันก่อนที่เด็กจะหลับถ้าบ้านเราก็อาจจะเล่านิทานเนาะ แต่ว่าคุณสาแม่มาเพิ่นบ่เก่งเว้านิทานก็อาจจะคุยก็เจ้าก็แจ๊กหน่อยหนึ่งก็สิพาลูกหลับได้ไหมจ๊ะพี่น้อง อืม นั่นละคลิปนี้กับพ่อสามีเลยจ้ะพี่น้องคลิปหน้าจะมาพบพ่อกับแม่เอมม่าใหม่ด้วยจ้า สวัสดีจ้าขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอมม่าสิพาเข้าไปเบิ่ง ว่าพ่อกับลูกเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นคุยอีหยังกันอยู่ในห้องนอนด้วยจ้าแต่ว่าก็ลาลาคลิปสักนิดเด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บ๊ายบายจ้า พ่อนอนด้วยเหรอคืนนี้ อ๋อ แล้วทำไมไม่ใส่ปลอกผ้าห่มเนี่ย ฮะ
ไม่เอา
โอ้ยบ่ใส่ปลอกผ้าห่มพี่น้องก็ดูโซ่ยมาหูอีนาตา
Nei, helst ikke. Det er så varmt her.
Du kan, du kan låne en av teppene mine.
Nei, pappa. Å ja, kan boka tappa, ikke din nese, hun.
Ja, det spørs det.
Vil du hva?
Ja.
Det er en i gulvet.
อืม เดี๋ยวพ่อจะเล่านิทานมันฟังเหรอ
Jeg skulle gjemme meg, vet du, i stad.
มัน
Og så jeg dredda jeg sånn på her og sånn.
Ja.
Men hun så fotene.
Å!
For jeg hører ikke at hun ikke slå på lyset, ikke, ikke gå opp og legge seg.
Du trodde du skal gjemme skikkelig?
Så hun skjønte jeg trodde det.
<laughs> Men se foten. Ja, det er litt kort, litt
Det var ikke artig.
Nei, litt smalere den uh, senga. Musa mamma kom nå, nei, bare gå for to minutter, mamma skal gå opp til Isa.
Ja.
อ๋อ มาแม่กูนัด นั้น
Hvor er Hvor, hvor,
คุยกับพ่อหน่อยนึงนะ
hvor er um,
เอามาสิเห็นนมปิดไปเออ
Hvor er um, um, kjole? Nei, ja.
ชุดนอน
Ja.
แล้วทำไม ชุดนอนเจ้าของถอดไว้น่ะเดเดสีนั่นนะ เออปิดไว้มันจะเห็นกางเกงในโน่นโน่นโน่นชุดสีเขียวโน่น
Å ja, ok.
เออพุ่น
ไม่ไปสิมันใส่แล้ว
นั่นละบจัก จะใส่แล้วเหรอจะบริจักเห็ดเรียบร้อยพับไปคือโซเฟียนะแม่ชุดนอนน่ะ
ไม่ไป
ตื่นขึ้นมาก็โยน
ไป
ถอดแล้วก็โยนไปหุ่นพี่น้องยำแรงมากะมาหาใส่กะหาบ่พออะไรแบบนี้เอากุนัดนะคะ
God natt.
จุ๊บหน่อย อืม อืมกุนัดป้าป้า
Ikke ha på lyset, jeg må fikse håret fordi den her på.